บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอรังปโพตัญจะมหาราชาสวังวังโปโนทีปังกาเรเทโวสุโปเตสิกิจิเทโวเยสโกปัจจันทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสพเพชนาภูชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หีตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนะโสตินานะสตุปัทวาสเพทุขาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริราหุปสมนังธรรมเตเทนะ โสตินานะสตุปัทวาสเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตชนะโสตินานะสตุปัทวาสเพ โรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันโทโนทีปังกาเรเทโวสุโปติสิกิจิเทโวเยสโกปัจจันทสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกตังสาลีปุตตังภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทัพชนังสะสพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังอิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนะโสทินา นัสสันตุปัทเวสเพทุขาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหุปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสตุปัทวาสเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพโรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเมทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปฏิวะโอทังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสันทุสันทุโนทีโปกเรเทโวสุโพเทสิกิจิเทโวเยสโกปัจจันทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลีปุตังภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะตนังสพเพชนาพหุชนาปิยมมะสกตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังเยตังเทวมนุสนังพุทธเตชนะสุทินานัสตุปัตถเป สพเพทุกขาบูปัสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริราหุปสมนังธรรมเตชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสพเพพยาวูปัสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชนะโสทินานัสสันตุปัตถเวสพเพทุโรคา นัสสันตุปัตถวาสพเพโรคาวูปัสเมนตุเต